โอเค เดี๋ยววันนี้พามาซ่อมระบบไฟเลี้ยวรถจักรยานยนต์นะครับ เวฟหนึ่งสองห้า ตัวคาร์บูเรเตอร์ครับ มีปัญหาเรื่องไฟเลี้ยวครับ ด้านด้านซ้าย กว่าจะหาจุดบอดเจอก็รื้อทั้งคันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใครใช้เวฟรุ่นนี้แล้วเจอปัญหาคล้ายๆกัน ดูคลิปเราเป็นแนวทางได้นะครับ มันจะมีปัญหาที่ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายเนี่ย ไฟเกียร์ว่างมันจะมันจะกระพริบตามไปด้วย แต่ด้านขวาไม่มีปัญหานะครับ ด้านขวาปกติดีติดปกติดีครับ จะมีปัญหาที่ข้างซ้ายนะ เห็นไหม เปิดไฟเลี้ยวไม่กระพริบครับ แต่ว่าไปกระพริบตัวที่ตรงเกียร์ N นะครับ กระพริบเกียร์ N แทน เดี๋ยวผมจะพาไปชี้จุดบอดให้ให้ชม เนี่ยครับ ผมหาเจอว่าอยู่ตรงนี้นะครับ สายไฟเมนมันไปถูกับตัวเฟรมนะครับ แล้วก็ทำให้สายไฟถลอก ไฟมันก็เลยลงกราวครับ เห็นไหมแมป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 ครับนี่ครับ แตะนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวฟิวจะขาด เนี่ยบริเวณที่มันชำรุดจุดจุดนี้นะครับ หากใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ดูคลิปเราเป็นแนวทางได้นะครับ มันถูแบบว่ามันผ่านการใช้งานไปนานๆเนาะ มันก็เสียดสีกันครับ เสียดสีแล้วก็มันทำให้สายไฟถลอกครับ แต่พอเราผลัก ผลักสายไฟให้ออกจากตัวเฟรมครับ ไฟเลี้ยวก็จะทำงานได้ปกติดีครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่สายไฟเมนมันวิ่งไปชนกันกันกับตัวตัวเฟรมอีก มันก็จะเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้ปกติแล้วครับ เพราะว่าผมผลักสายไฟออกจากตัวเฟรมออกไป ต้องต้องดันมันออกไปครับ แล้วก็หาวิธีจัดการซ่อมจุดนี้ วิธีการซ่อมก็มีหลากหลายวิธีครับ เพื่อนๆเราไปพลิกแพลงเอาเองแล้วกันนะฮะ ผมก็แค่มาชี้จุดให้ดูว่าถ้าเจอปัญหาคล้ายๆกัน ก็ดูคลิปเราเป็นแนวทางนะครับ เผื่อจะเจอในจุดเดียวกันนะครับ จุดนี้นะถ้ามันถ้ามันแตะโดนโดนเฟรมหรือโดนเหล็กนานๆเนี่ย มันจะทำให้ฟิวขาดด้วยนะครับ ฟิวมันจะช่วยตัด พอฟิวขาดทุกอย่างก็จบเกมครับ ระบบไฟมันก็จะไม่ไม่ทำงานเลยครับ เพราะว่ามันจะตัดการทำงานของไฟไฟบวกออกให้หมดเลยทั้งระบบ เหลือไว้แค่ระบบไฟสตาร์ทครับ สตาร์ทติดได้อยู่แต่ว่าระบบไฟเลี้ยว ไฟเบรก จะไม่ติดนะครับ แต่ก็ไม่ดังครับ เพราะว่าฟิว ฟิว ฟิวหลักมันขาดครับ เนี่ยครับ ต้องรื้อทั้งคันครับ ถึงจะหาจุดบอดเจอ